SMILE อะไรเอ่ยที่ไม่เกี่ยวข้องกับหมอฟันเลย แต่ว่าเกี่ยวข้องกับหมอตา นั่นก็คือ SMILE ที่เป็นการรักษาสายตานะคะ ด้วยว่าคำว่า SMILE นั้นย่อมาจาก small ค่ะ SM small ก็คือเล็กนะคะ I คือ Incision คือแผลเล็ก L ย่อมาจาก Lenticular คือรูปร่างกระจกตาที่เราเชฟขึ้นมาเพื่อรักษาสายตา และ E ย่อมาจาก Extraction ซึ่งคำว่า SMILE แปลว่า เราดึง lenticule ออกมาจากแผลเล็กนั่นเองนะคะ SMILE ประกอบด้วย 2 ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนแรกก็คือทำ lenticule และขั้นตอนที่ 2 คือดึง lenticule ออกมาจากตาดำผ่านแผลขนาด 2 มิลลิเมตรนะคะ ใน 2 ขั้นตอนนี้ใช้เวลาสั้นมาก ๆ เลย น้อยกว่า 7 นาที แต่ว่าวิธีการนั้นเป็นอย่างไรนะ ตอนแรกคือการที่เราทำ lenticule เนี่ย เราจะต้องลืมตาสองข้าง แล้วก็จ้องไฟนิ่ง ไฟที่เห็นจะเป็นไฟสีเขียว ในเครื่องของ SMILE เครื่องใหม่บางทีเขาจะมี ตัว control ที่ตัดไฟเขียวออกกันความสับสน เพราะว่าถ้าเราย้อนไปถามว่า ขั้นตอนไหนที่ยากแล้วทำให้เกิดความเสี่ยง suction loss ที่สุดก็คือว่า พอเราจ้องไฟเขียวอยู่ดีๆ แล้ว สร้าง lenticule การสร้างเลเซอร์นั้นเนี่ยมันจะเกิดแผ่น สีขาวบดบังไฟเขียว ตอนที่บดบังไฟเขียว ไฟเขียวที่เรามองหายไป บางครั้งจุดนี้เราตกใจแล้ว suction ก็ loss เพราะฉะนั้นใน machine ใหม่นะคะ เขาก็จะลบไฟเขียวออกได้ แปลว่าระหว่างที่ทำเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นไฟเขียวเลยก็ได้ แต่ว่าพอมองไฟเขียวแรกเสร็จ position ดีแล้วเราให้อยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการมอง step ที่ 1 ก็คือลืมตาสองข้างมองไฟเขียว หลักการคือถ้าไฟเขียวหายไปไม่ต้องตกใจมองจุดเดิมไว้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำ lenticule นี้ใช้เวลาแค่ 30 วินาทีเท่านั้นแป๊บเดียวเลยนะ ตรงนี้ให้อดทนแล้วนิ่งที่สุด step ที่ 2 เป็นการคีบเอา lenticule ออกมาจากแผลที่มีขนาด 2 มิล ในการคีบนั้นก็ใช้เวลาสั้น เราต้องลืมตาสองข้างแล้วมองไฟสีขาวที่เห็น ไฟสีขาวอาจจะมีการขยับหรือบางคนเขาจะมีการ fix จุดไว้ก็จะขยับน้อย ให้เราจำว่าให้มองไฟขาวจุดแรกจุดเดิมจุดเดียว ถ้าเขาขยับไปก็กลับมาที่เดิม เป็นอันเสร็จกระบวนการการทำ SMILE หากคุณสนใจที่จะมาคุยกันเรื่องทำ ReLEx SMILE สามารถนัดเข้ามาได้ที่นี่นะคะ ดร.ตุลยา Community เราตั้งใจที่จะให้คุณมากกว่าการมองเห็นค่ะ Care for your eyes by Dr.ตุลยาค่ะ